สบายดีพ่อแม่พี่น้องพอกันอีแล้วเนาะกับค่อยสร้างสละวันเนาะมันเนืมโมกัมาาะขึ้นมาดัดฝ่าว่าช่าหมดน้ำต้นไม้พ้นกันย่อยแปะแปะแปะต่างแจเกิดโมดต้นไม้แลยก็มาอัปเดตเครือบักแตงให้เบิงง่งเนาะมันใหญ่สุได้แล้วที่ปลูกไปมันได้สิบห้า เสกเจ้ามือนี่บ่ค่อยได้ขึ้นมาเพราะว่ามันหนาวตอนนี้ก,หก็หนาวหนาำขึ้นฝนจะตใหญ่ป้าแปะป้าแปะหนาวกันหนาวลลมเย็นขนาดรว่าเดือนสิบเอ็ดลมต่องเดือนสิบสอง 12, ลมอันนี้เนาะมันก็เย็นสบายดีแต่ตอนนี้ค่อยหนาวโขโพม่พได้เย็นสบายธรรมดาแล้วเย็นเย็นหนาว กกปกตินี่อยู่กรุงเทพแบบนี้ฮะบ่ค่อยหนาวหรอกห่างกับปีนี้แหละรู้สึกว่าหนาวไวแต่ละปีโอ้ยผมได้รู้สึกหนาวบ่เกินวันชงวันหายอันนี้ก็นซ้ำสองวันซ้ำวันแล้มึงรู้สึกว่าหนาวเนาะพอไละห่างเนาะการการเหตุยูทูบเนี่ย,ยคือกันกับปลูกบักแตงเนาะ คือปู่มัแงแกงเฮาก็ต้องมันวดน้ำดูแลมันควลดินแล้วกะ็ใส่ใส่ขี้กุ้งขี้ไก่ใส่แนวบำรุงของไขมันเนาะมันจ๋งสิไดก้กินทางเขาฝ้าวเขาลีบเขาเขาพดน้ำไล่ๆอยากได้ยิไมใบๆแล้วกะ็ใส่ขี้ดินใส่ขี้ไก่ไล่ๆมันก็ เห็ดใหมักแตงเลื้งตายนะเฮ็ด youtube คือการถางฝาหอดหอาจกได้หยอดไหลแจกไหยอดคนติดตามแจกได้คนนั้นคนนี้มาเบิ่งมาแง่เขาทั้งทั้งที่เขาบริหัวเขาเป็นจังได้คนเขากนสีไปติดตามคนได้หรือวาหากคนได้เขาก็ต้องเบิ่งนิซุงนิไซล่ะกัซึมซับการเป็นตัวของตัวเองเอาจังเขาสิหากและ ติดตามเขาเนาะเพราะว่าข่อยกับบุรีบปานได้ดอกแล้วแต่ทุกคนเนาะสิเอายุสิห่หากสิแพงเนาะว่าเออมันติดสิติดตามกับบอติดตามกับแล้วแต่เนาะขอเพียงว่าเบิ่งให้จววบหรือว่าเบิ่งให้แน่เป็นกำลังใจให้ค่อยนำถาว่ามันออกดอกออกผลแล้วเขากับสิได้กินเขากับต้องมีความสุขเนาะ YouTube กับกันเขาติดตามเขากดไลค์กดแชร์ให้เขาแล้วเขากับมีความสุขคือกันเนาะแต่กัน ต้องรอเป็นต้องรอเวลาของมันเนาะโอ้ยเวลายายห่างบางบางบักแตงก้วเนาะนี่คือบักแตงเขางามใหญ่แล้วแต่ว่าบกมันชอบมากเลยอากาศเย็นๆจริงสินะบักแตงมันหมักเนาะถ้าสังเกตว่าตอนคนปลูกงามฝนนะมันบกอยงามปานนี้ได้เสียอ่ะเลือกเลืออันนี้งามงามงามเพียง แง่จนอันนี้สะออนเห็นว่าต้นมันโคตรสมบูรณ์เลยอันนี้ต้องปลูกใหม่ปลูกใหม่ใปร่งอันนี้ตัวใครเอามาลกออกมาจากนี่ลกออกมาแล้วก็เอามาปลูกอยู่นี่นะมันกะงามอยู่ดีละนี่เว้ยขยายเองกลองกันเองมักเล่นเข้ากระมากแล้วมักเล่นนี่บ่ได้ปลูกมันปร่งเองปลูกมันปร่งธรรมชาติ นี่มันกำลมังแล้วผิดก,พกัพอได้กินพอได้อันนี้อยู่ช่วงรักหอมเขาก็งามแล้วระวังเขาเขาตัดแต่งกินเป็นประจำเขาก็จะได้กินโดนได้กินนานๆได้กินแบบตลอดปีทางเขาขยันตัดแตง่งขยันควนดินขยันใสขี้ขี้ไก่ใสแบบฮีฮิตใ,ในผากเัาง,งามเนาะหยอดปุก นี่มันปร่งใหม่ได้ที่เห็นเขียวๆนี่มันปงใหม่เพราะว่าเอยตัดออกจนเบิดนี่มันเป็นจังสี่ถ้าบ่ตัดมันก็แก่มันก็บ,บ่งามเนาะเฮาต้องตัดออกอันนี้เฮาตัดออกจังสี่บ่แล้วต่อที่เนี่ยมันก็ตายแล้วก็อยู่ในพื้นน่ะมันบ่ได้ตายนะมันก็แตกแตกออกมาใหม่คือจังสี่นี่แตกออกมาให้นะนมันก็แตกออกมาหยดมุมง,งามๆอันนี้แตกออกมาใหม่เบิดนี่ แต่ตัวเรืองเหลืองนี่ต้นเก่าเนาะยังบ่ได้ตัดตัดโบมันนะแบบบ่มีเวลาสิขึ้นมากับฝนก็ตกนดี๋ยวอากาศมันเย็นเย็นย่นเป็นวัดเป็นไอ้นะมาเบิ่อพามะนเงี้ยงงามงรำอีจ้ะสิได้ใส่แกงน้ำมัแล้วใส่แกงน้ำมันเข่ากันเข่ากันหอมนี่คือพามะนเงี้ยของเฮาใหญ่เลยเด้อสุขุนเอ้ยบ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็สิได้ใส่แกงแกงน้ำมัได้แล้วเนาะ มันเริ่มใหญ่แล้วมันก็าใหญ่ไวถ้ามันได้ประมาณนี้แล้วมันมันสิใหญ่ไว,ไดดวเลยสัดดุๆกเลยนั่นเนี่เขี้ยวงามขนาดขึ้นมาหลายเต็มเลยชนยังใบหัวระพังฮะได้กินปลูกแรกๆเลยต้นแรกๆที่เอยปลูกคือต้นเทานเ้าต้นแก่แต่ว่าได้กินตลอดาะวเขาตัดแต่งกินเป็นประจำนะหัวจังไคร มะเขือเขาก็ตัดอะไรออกตัดตัดให้มันโปร่งใหม่นะตัดโปร่งเยอะไปตัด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 บนต้องเสียได้นะถ้าป้าไหวมันก็บ่มากเพราะว่ามันสุดแล้วเนี่ยตัดเบิดทุกอันตัดเจ็บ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 อาการดหนะเป็นประจำแล้วมันก็สิแตกขึ้นมาใหม่นะทุกคนเชียรนี่หัวจังไข่มันแตกออกมาเรื่อย ส่วนต้นนี้ยังไม่ทันตัดเนาะเพราะว่าต้นเนี้มันหมากที่ลังแล้วมันมีดอกอยู่ก็เลยจงไว้ก่อนเนี่ยมันมีดอกถ้าวันปันได้ที่มันดอกมันสุดแล้วก็สิตัดคือจังสละแต่ปะหัวมันสิปุงยอดใหม่หรือบ่ส่วนอันนี้พามึงแงตัวต้นแกเนาะมันดอกรอในมันแต่ในต้นนี้สมบูรณ์เลยในเต็มบไปทุกอันเลยนะ กล่องมันกับโฟกัสไปแน่นาะโอเคเนาะได้ไปเบิ่งทางนั้นก่อนทางนี้กระหัวละพาคือเก่าเนาะเนี่ยคอยสิดูแลมันก็นคือเด็ดเด็ดใบเก่าเด็ดใบออกแบบบ่อยมันนะานตืบนานะเฮ <c oughs> าลีออกเป็นประจำนี่มันก็สิแตกงามแล้วก็ได้กินตลอดนี่เฮาลิปุ๊บนี่ต,ตัวง,งามใหม่มนก็สิแตกขึ้นมาให้นนะ บอมันบ่แตกห้าบุหรี่นี่มันก็สิเป็นต้นเรื่องๆข้างในนี่มันบ่แตกไปนี่มันก็สิเรื่องให้หน่อแตกต่างบ่ยอดมันกระ벙งามส่วนนี้พามงี้ทางเนี่ใสขี่ไก่ร้พดมันเลยมันเลยแดงมันบค่อยมักนไดขี้กุ้งขี่ไก่เนาะพามึงเนี้ยนี่แต่ว่า่อยใสกระเทียมเนาะเอยใสต้นหอมบัวมันก็เลยแบบ อันนี้ซั่ถึงถึงประมีมันก็เลยเหลืองแต่กางเดี๋ยวไปแล้วมันจางกะสีเขียวคืเนะอเก่าเนาะบ่อต้องห่วงต้นเขาครับไปให้ไกลส่วนอันนี้ใบกะพเพราเนาะเสียบมือหนาะติดอยู่นี่ปักแพลห้องบง,งามปนันใดมันบกคอยหมักแบบดินแบบนี้นะผลักแพลมันสมักดินแบบดินแนบบ่นดินแบบปันเฮ้า แขง also, supplies, like <Okay. S 1> ็งๆผักนังตูนี่หอมเป็นเปล้วที่ปลูกนน่ะชส่วนหงยอดก็คือหมุกหมกนี่มีหมากเรียบร้อยเห็นไหมหมากมันแต่ปลูกคงสิได้กินดอกเพราะว่ามันในดินโบลายทั้งน้อยน้อยนะนี่ยอดก็สิไดะปใสไกินยอดกินดอกมันนี่แหละเนาะส่วนหมากอย่าไปวางเลย ไิกินเนี่ยนอนพราะว่ายังบอกเพราะว่าทางมันนหน่อยนะค่ะวาปลูกทางยหงไงมันกระสีบำรุงดินมันกระสีไปไปบรบูรหมากก็ดึงต้นมันลายกว่านี้มนก็สีหมากมันก็สีจับถ้าว่าดินบ่ลายปลูกทางนหน่อยอันนี้เปลี่ยนเด้แต่ก่อนแห้งทางหน่อยกว่านี้นี่เปลี่ยนมาใส่ทางผักหอมผักหอมลกถิมแล้วเนาะเพราะว่ามันบ่งามแล้ว ก็เลยเราก็มองอัปเดตบักทัวบักทัวเขาก็ตัดเบิร์แล้วฮะนี่คอยตัดเบิร์แล้วเด้อทุกคนเพราะว่าเนี่ยว่ะมันชุดแล้วมันถาวแล้วเราก็ต้องตัดถิมมันจะปลูกใหมน่นะก็ต้องจะได้เพราะว่าจองไว้มันก็สิมาลเราแคลนนะมากมากก็บ,บ่ได้กินนอเพราะว่ามันบวยงามก็เลยตัดตัดเบิร์แล้วเลือแต่ต้นเดียวนี่มันยังงามอยู่เลือต้นนี้มันแตก แตกม่นี่คือแหนงที่มันมแตกขึ้นมันยังชิงงามนี่ก็เลยจงใจแต่ก็บดรทัดหนักก็เลยก็ตัดทิ้งแล้วก็ปลูกม่แล้วเอาตะูวบวาสิขึ้นหรึเปล่าาะวาเอาในจากที่ต้นเก่านี่ยแหละมันแก่แล้วก็ปลูกก็เลยบริทายเบ่งเนาะมันแก่เป็นตัวสีนี่ก็เลยเอามาปลูกโ่กว์มันสินววขึ้นรึเปล่าคาโบขึ้นสิเป้า สีออร์ตเนซองมาปูด loud นะโอเคนะทุกคนไม่เห็นยังจะเอมาเรียนพอดีเขาติงตองแล่พอดีเลยไม่อย่างะนะั้นเนาะจะจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะหมดเวลาเห็นงานแล้วทุกคนก็นดูแลสุขภาพเนาะอากาศมันเย็นแล้วฝนก็นเริ่มตกไปๆอยดูแลสุขภาพกัน ดีๆทุกคนเนาะหายยูดีมีแหงควจิบยัง่แดดก้องขายให้มีสำหรับมือนี้เขาก็มาสบายดีโอ้ยเ<ไว> <laughs> ติมใหม่กดิ